ดาราวิลล่าแคมป์ใหม่ล่าสุดที่เขาใหญ่ได้เริ่มต้นทันทีกับความสนุก ตอนนี้เราไปดูที่ตั้งของวิลล่าแคมป์ที่กินที่อยู่และที่ร่วมนอนหลับของเราดารากลุ่มนี้กันไปดูไปมันไปขำกันต่อเลยครับ
เฮ้ยพี่นอนริมพี่นอนริมแล้วเตียงว่างเราควรจะเอาของวางไว้ ควรจะเอาของวางไว้
ใช่อะไรพี่คือเหมือนกับว่ามีคนอยู่ทุกเตียงไง
เขาใช้
ผมฟังผมฟัง
ถูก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 
ของวางของวางของวาง
น่ากลัว
แต่เดี๋ยวก่อนนะที่ที่ผมเคยฟังพี่แบบห้องสิบสามห้องหกสิบเอ็ดอันนี้ไม่ใช่นี่นี่ห้องอะไรนี่ห้องสองสองโอเคไม่เลยไม่เป็นไรถ้าสถิติคือห้องสิบสามห้องที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งสามสามหนึ่งเลขศูนย์เลยแบบนี้ อันนี้ไม่มีอะไร
แต่ถ้าลงท้ายด้วยเก้าผมหยุดเนี่ย
ไปต้องไปต้องไปบ้า ไปกินอาหารเลย
จะนอนโอ้โหมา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 
ไปพี่ไปแจ็คตรงนี้แหละ
พี่ถามพี่วันนี้จะได้กินอะไรบ้างเอาถามจริงๆเหรอวะว่าเราพี่น้องคุยกันจะได้กินไหมวันนี้เหรอ
ไม่รู้หนูไม่รู้
ชัวร์นะได้กินนะ
ได้กินชัวร์อยู่นี่ได้กินแน่นอน
ดีมาก
เฮ้ยเขาทำเป็นนี่
ฮะ
เขาหั่นปงหั่นปลาเป็นหมดเลยเฮ้ยนาตาลีนาตาลีอยู่บ้านทำกับข้าวบ่อยใช่ไหม
อยู่ตลาด
นี่ฝรั่งปากคลองเลย
คุณทำเป็นเหรอคุณทำเป็น
ผมเคยเล่นในเกม เกมคอมอ่ะที่มันปิ้งปิ้ง อันนี้เหรอน่าจะเป็น ที่โครงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
แค่ฟังชื่ออยากกินเลยอยากจะทำบุญเหลือเกิน
ถ้าเกิดเราคุยกันเรามีการถามคำถามแบบเปิดใจหมดเนี้ยทำได้เปล่าเพราะว่า
ไม่ค่อยมีความลับเท่าไหร่
ลองสักคำถามหนึ่งก่อน
ได้ได้ได้
ระหว่างผู้ชายที่อ้วน แต่แบบ
อันนี้ work
นิสัยดีมาก
งั้นพี่มาเกลี่ยให้ได้ปะล่ะ
กับผู้ชายหล่อหน้าตาดี
โอ้โหฝีมือมากเลย
แต่แบบ เจ้าชู้
ตอนแรกเลยไม่ต้องคิดนาน
เฮ้ยไม่
เจ้าชู้ดิ
ใช่ ร้อนไหมไม่ชอบคนเจ้าชู้
เพย์บอยนะ
ไม่เอาอ่ะชอบคนหน้าตาธรรมดาไม่ต้องแบบว่า
เบา
หล่อ
เขาบอกนะดาธรรมดาไม่ใช่นาดาขี้เหร่
หน้าตาธรรมดา
ธรรมดา
แล้วทำไมคิดดีเหรอที่เลือกพี่อ่ะ
คือ
ไม่ต้องกินกับข้าวเลยโอโอเลย
ธรรมดากับน่ากลัวไม่เหมือนกันนะพี่
จบไหมบางท่านสงสัยว่าเนื้อหมูมาจากตลาดไหน เราสั่งเนื้อหมูนี่ตรงมาจากนี่เลยอำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนคร
ใช่หมูเหรอ
ก็แล้วแต่ที่ว่าหมูนะเพราะที่นั่นหมาหมดแล้ว เอาทุกคนครับครับทุกคนครับครับ ตอนนี้ทุกคนผมว่านะฮะเนื่องในโอกาสที่เรามาทริปนี้และแคมป์นี้ผมมีโชว์พิเศษมาฝากเพราะว่าผมเป็นพิธีกรใหม่ จึงเอาโชว์แปลกๆมานำเสนอในวันนี้
แปลก
เป็น ชอบ
นะจริงจังอ่ะ
คุณอยู่สภาพหวานเลยไม่เกี่ยวนะ เป็นนักร้องที่เริ่มต้นจากการแบบว่าเก็บหอมรอมริบเล่นข้างทางข้างถนน
ข้างถนน
มาเขาอยู่
เขาเรียกเปิดหมวกเขาเรียกเปิดหมวก
เปิดหมวกเก็บหอมรอมริบได้เงินทุกบาททุกตังค์ส่งให้คุณแม่เรียนกศน แต่ตอนนี้ท่านพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ผมนำมากับเสียงเพลงนั่นคือศิลปินโจต้น
เก่งจ้า
ไอ้นี่อยู่ทุกอย่าง ไอ้มามาร้องเพลงอีกดูอะไรแกนะอยู่นี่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 
นี่ดูนี่ดูสีหน้าไม่เจ็บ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 
เจ็บเจ็บไม่เจ็บ
ไม่ใช่ตัวแสดงแทน
อยาก อยากจะร้องอยากจะร้อง อยากจะร้อง สวนนะสวนนะ ขอโทษไอ้จริงแล้วนะให้รู้ไม่เจ็บไง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันดันเสียง
ไม่โอ้ยเก็บเก็บเก็บไม่ไม่เกี่ยวเลย
โอ้ยเก็บเก็บ
เพื่อนมา
ครับสวัสดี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 ครับ
ไหนวันนี้วันวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้อันนี้ก็มีโชว์มานิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเกิดขึ้น แล้วก็เฮ้ยเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอาหารเหินน่ากินก็เลย ก็เลยมาจะมาขอร้องเพลงแลกข้าวแลกกินไปวันๆนะครับ
ร้องเพลงแลกข้าวเลย
เออ
น่าสงสารมาก
ครับก็ก็เลยเอ้ยนี่โอ้โห
นั่งนั่งนั่งก่อน
เฮ้ยนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งดีกว่า จะกำลังจะมีผลงานอะไร ต้องให้เล่าให้ฟังก่อน
เดี๋ยวจะมีครับเป็นคล้ายๆละครผสมคอนเสิร์ต
ละครผสมคอนเสิร์ต
ครั้งแรกในประเทศไทยรับรองไม่เคยเห็นมาก่อน
ลองเปิดเผยสักนิดได้ไหมว่า ชื่อละครผสมคอนเสิร์ตอันนี้ชื่อว่า
ว่า เอ เอฟ Comedy Show Must Go On
แล้วก็วันนี้เนี่ยที่เตรียมเพลงมาจะมาร้องให้ฟังกันเป็นเพลงที่จะอยู่ในโชว์นี้ด้วย
หายใจ
ปั๊บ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 เป่า
เอาไป
มา อยากส่งความในใจไปใน inbox แต่ใจมันกล้าไม่พอก็รู้หรอกถึงยังไงใจฉันมันก็ยังอยากบอกบอกให้เธอรู้
กลางแขกรู้เธอจะได้คุยไหมจะแชร์ลิงก์ที่ตรงที่โดนใจ วางให้เป็น news feed ให้เธอเห็นเหมือนไม่ตั้งใจ
วันวันไม่ทำอะไรต้องคอยเช็คว่า notification
ไหม
ว้าวว้าวฉันนั้นมี status ที่รอให้เธอได้อ่าน ความรู้สึกที่ส่งผ่านไปจากใจฉัน
เฮ้ยเฮ้ย วอนวอนแค่เพียงเธอกดไลค์ให้กันฉันคงสุขใจให้รู้ว่าเธอได้อ่าน
กดไลค์ กดไลค์ ว้าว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 ปั๊บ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 ว้าวปั๊บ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  พอแล้ว นี่คือตัวอย่างที่ว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เกิดเหตุการณ์
เหตุการณ์ใช่ไหม
เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะมีคนผีเข้า ไม่ได้ไหว้เจ้าที่อะไรอย่างงี้มาเต้นเต้นเต้นกัน
อันนี้ก่อนนี้ก่อนเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วแหละว่าเป็นเพลงอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงว่า Facebook ครับ
Facebook มันแต่งมาเพื่ออะไร
คือเพลงนี้จะอยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนั้นด้วยละครผสมคอนเสิร์ตครั้งนั้นด้วย
หนึ่งในพวกเราที่อยู่วันนี้ที่มาวันนี้จะเป็นคนร้องเพลงนี้
หรอ
ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใคร
เอาคอนเสิร์ตอีกทีชื่อคอนเสิร์ตว่า
เอ เอฟ Comedy Show Must Go On
ที่ไหนคะที่ไหน
เล่นที่
ธันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมครับ
คอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นวันที่ สิบเก้ามีนามีกี่รอบคะ
มีสองรอบค่ะ จะมีรอบบ่ายแล้วก็รอบกลางคืน
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเยอะแยะ แต่ว่าคราวนี้เรามารวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็ดูว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขแบบสมมุติว่าซานิไม่ไม่ได้หมาขึ้นมาบนเวทีซานิจะทำยังไง
กินเลย
ไม่
หมาครับ
ครับ
ซานิก็จะกินหมาถ้าโบโบมีหมาขึ้นมาบนเวทีโบจะทำไง
กอดหมา
กันแบบนี้นี่เอง
แล้วแต่สถานการณ์ว่าเถอะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่แล้วก็ผมสงสัยมากเลยไอ้ทุกอย่างดูน่ากินแต่ไอ้เนี่ยเขาใช้เบ็ดตกได้ว่าเอาระเบิดเฟี้ยงมาเนี่ย
กิน
ได้ไม่ใช่พี่พี่เอ๋อย่าพูดมากไม่ได้ทำกินซะแต่ต้องขอใส่น้ำจิ้มของน้องปอยด้วยนะ
อาจจะต้องหมู
หมูย่างเกาหลีอยากลองสูตรผม
ขอลองนะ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 โอเคแล้วลองดูครับอร่อยไหม
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาน้ำจิ้มไม่เอาปลา
เป็นเป็นผักผัก
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง เราคุยกันเรื่องอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามีแขกรับเชิญมานิดนึง
เอาเอาพ่อ
ไปหากิน
พ่อภาษาอะไรไล่ลูกเองไม่เอาปลาให้ลูกไปเลย
เอาน้องสาวลูกบุญธรรมมาดิลูกสาว
เฮ้ยอร่อยไหมครับเป็นไง
อร่อยมาก
เฮ้ยน้ำจิ้มหน่อยสิน้ำจิ้มหน่อยสิเออน้ำจิ้มปอยกับปอยกับแจ็คน้ำจิ้มเนี่ยใส่กระเทียมใส่อะไรที่มันเป็นสมุนไพรเยอะแล้วไอ้เนี่ยไอ้นี่ก็ใส่สมุนไพรไว้ท้องปลาปลาทนไม่ได้ระเบิดตัวเองอร่อยมาก
อะไรอะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
ให้ผมคิดอะไรออกแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้พูดถึงอะไร
สมุนไพรไง
ถูกต้องเลย
ข่าตะไคร้ใบมะ
จะบอกว่าเมื่อกี้นี้เราก็เห็นว่าอยู่เยอะใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนพวกคุณขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยสมุนไพรเนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากวันนี้ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาแข่งเกมนี้ดีกว่า
อะไรพี่
สมุนไพรกินได้ เราจะแบ่งออกสองทีมฝั่งทีม เอ เอฟ กับพิธีกรวิลละผมจะให้ทาง เอ เอฟ เนี่ยนะเป็นคนเลือกคู่เลย
ได้ครับ
อยากจะแข่งกับใคร
ให้เกียรติไง
ให้เกียรติเลย
แต่จะบอกว่าทีมนี้ได้เปรียบ
เพราะว่า
เพราะว่าคนแก่อยู่เยอะไงได้
แหมพูดได้ดีมากๆครับ และคู่แรกประกบกันแล้วครับ ระหว่างต้นกับแจ็ค
มาถึงคู่แรกกันเลยครับกับน้องต้นกับน้องแจ็คครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
ไอ้นี่แข่งมวยปั้มเลยแข่ง
สมุนไพรครับสมุนไพรแรกของเรานั้นหัวหอมแดงครับ
โอ้
ช่วงหน้าครับกลับมาดูการต่อสู้ดวลกินสมุนไพรกินได้ไร้โรคแต่รสชาตินั้นจะเป็นยังไงบ้างโอ้ย
ไม่กัดนะกินเลยแล้วครั้งที่สองแล้วเร็ว ไปแล้วลองนี้ครับ เจอนะ โอ้โห
โอ้โหถึงขั้นนี้กันเลยเนี่ยทำไมต้องด่ากันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
เดี๋ยว แพ้คนไหวไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดาราวิลล่า